สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มาอัปเดตข่าวซื้อขายนักเตะกันนะครับ หลังจากที่เงียบมาหลายวัน ล่าสุดแฮร์รี่เคนมีข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ไม่น้อยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตตัวเอง ขณะที่ดีแคนไรซ์เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษพีคยิ่งกว่า เพราะเมื่อไม่นานมานี้สดๆร้อนๆเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นซื้ออย่างเป็นทางการแล้ว ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลก็ไม่มีท่าทียกธงขาว พูดง่ายๆคือดุเดือดไม่แพ้ตอนแย่งถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว ซึ่งรายละเอียดของศึกนอกสังเวียนครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรามาอัปเดตกันเลย แฮร์รี่เคน ยอดดาวยิงท็อตแนมฮอตสเปอร์ ส่งสัญญาณบอกแล้วว่าบาเยิร์นมิวนิกคือจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการ ขณะที่เสือใต้ก็มีความมั่นใจที่จะปิดดีลได้ในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร นอกจากนี้บาเยิร์นมิวนิกยังคงมีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับคายวอลเกอร์ แบ็คขวาแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนทางฝั่งเรือใบสีฟ้าก็หวังที่จะจับนักเตะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ดังนั้นตอนนี้จึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคายวอลเกอร์เอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดีแคนไลท์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดรอบแรกอย่างเป็นทางการ โดยเป็นข้อเสนอเงิน แปดสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก สิบ ล้านปอนด์ โดยแตกต่างเพียงเล็กน้อยจากข้อเสนอรอบสองของอาร์เซนอลที่ยื่นไปและถูกขุนค้อนปัดทิ้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นข้อเสนอเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก สิบห้า ล้านปอนด์ ขณะที่อาร์เซนอลไม่ยอมแพ้และเตรียมยื่นข้อเสนอไปให้เวสต์แฮมพิจารณาอีกครั้งเพื่อเป็นการตอบโต้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าจะโดนขุนค้อนปัดข้อเสนอทิ้งมาแล้วถึง สองสาม รอบก็ตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในบรรดาสโมสรที่กำลังให้ความสนใจโมฮัมเหม็ด คูลุสกองกลางตัวรุกของอาแจกอัมสเตอร์ดัมทว่าพวกเขาไม่ใช่ตัวเต็งเนื่องจากไบรตันดูมีความจริงจังมากที่สุดเพราะได้มีการพูดคุยกับอาแจกเรียบร้อยแล้ว คาดว่าอาแจกพร้อมขายดูดุสที่ราคา สี่สิบห้า ล้านยูโร เชลซีกำลังพิจารณาออกตัวล่าตัวไมค์เมยองผู้รักษาประตูจอมหนึบเอซีมิลานทันทีที่ได้เงินจากการขายนักเตะ เข้าใจว่าเชลซีณขณะนี้นะครับเตรียมอนุมัติการยกเลิกสัญญาที่เหลืออีกหนึ่งปีของเซซ่า อัปริเกตากองหลังกัปตันทีมชาวสเปนิชเร็วๆนี้ เพื่อเปิดทางให้นักเตะย้ายไปอินเตอร์มิลานแบบไร้ค่าตัว โดยที่ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีตอบรับข้อเสนอสัญญา สอง ปีจากงูใหญ่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ลิเวอร์พูลเข้าร่วมล่าตัวโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งชาวเบลเยียมของเซาท์แฮมป์ตันโดยพวกเขาได้มีการสอบถามนักบุญเกี่ยวกับดีลนี้แล้ว อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซีต่างก็ให้ความสนใจลาเวียเช่นกัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์มีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวเจมส์แมดิสันกองกลางตัวรุก ทีมชาติอังกฤษของเลสเตอร์ซิตี้และเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้จิ้งจอกสยามพิจารณาเร็วๆนี้ แมดิสันถูกข้อ ถูกเลสเตอร์ตั้งค่าหัวไว้สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์แต่ไก่เดือยทองจะพยายามปิดดีลให้ได้ อันอาลีกำลังพยายามอย่างหนักที่จะคว้าตัวโรเบโต ฟิร์มิโนกองหน้าจอมลีลาเลือดแซมบ้าที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลโดยมีการยื่นข้อเสนอให้นักเตะพิจารณาเรียบร้อยแล้วสกายเยอรมันรายงานถึงแม้ว่าฟิร์มิโนยังไม่มีการตัดสินใจแต่มีความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวจะเลือกย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับดิอาร์ตเตรียมเปลี่ยนใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดลงเล่นให้หงแดงซีซั่นหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเว็บไซต์สโมสรลีของลิเวอร์พูลรายงานว่าหลุยส์ดิอาร์ตกองหน้าชาวโคลอมเบียจะเปลี่ยนจากเสื้อ ยี่สิบสาม ไปสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดให้กับสโมสรในฤดูกาลหน้า ดิอาร์ตสวมเบอร์ ยี่สิบสาม มาตั้งแต่ย้ายจากปอร์โต้เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วแต่ตอนนี้เบอร์เจ็ดว่างลงหลังจากเจมส์มิลเนอร์ย้ายไปร่วมทีมไบรตันหลังหมดสัญญากับหงแดง โดยแข้งในอดีตที่เคยสวมหมายเลขเจ็ดให้ลิเวอร์พูล เช่นหลุยส์ ซัวเรสเว็บไซต์สโมสรระบุดังกล่าวว่าสำหรับแฟนบอลที่ซื้อเสื้อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หมายเลข ยี่สิบสาม มีชื่อดิอาร์ตผ่านร้านอย่างเป็นทางการไปแล้วสามารถนำไปเปลี่ยนเป็นหมายเลขเจ็ดชื่อดิอาร์ตได้ฟรีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมโดยที่ตัวแข้งชาวโคลอมเบียจะออกค่าใช้จ่ายส่วนต่างให้นอกจากนี้เสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม จะถูกนำไปเปลี่ยนและส่งให้มูลนิธิลิเวอร์พูลต่อไป